แถลงผลงานรัฐบาลทั้งหมด ห้า ด้าน ครบรอบ หกสิบ วันนะครับ ใช้ชื่อรายการว่า Chance of Possibility จากนโยบายสู่การลงมือทำจริง
อ๋อ ดิฉันนึกออกแล้วทำไมถุงเท้าสีนี้
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานเขาไป เอ็น บี ที
อ๋อ
โลโก้
สีเดียวกันกับ
อ๋อเออเอ้ยมีเหตุผลอันนี้มี
เอ็ม บีที
เออเออ
เหตุผล
เอออ่ะก็มีเรื่องของ ห้า ด้านตามที่บอกไปเอาด้านแรกก่อนลดรายจ่าย ลดอะไรบ้างพี่เก้งลดค่าไฟไง จากหน่วยละ สี่บาท สี่สิบห้า สตางค์เหลือหน่วยละ สี่บาท สิบ สตางค์แล้วลดอีกรอบเหลือ
ค่ะ
สามบาท เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับลดราคาน้ำมันดีเซล ลดราคาน้ำมันเบนซิน ลดดอกเบี้ยพักหนี้เกษตรกร แล้วก็เรื่องที่ต้องทำต่อไปคือปัญหาหนี้ครัวเรือน นายกบอกว่าหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ประชาชนใช้หนี้ไปแล้วปรากฏเงินต้นไม่ลดลงเลยเออส่งไปขัดแต่ดอกอันนี้ด้านแรกด้านที่สองเพิ่มรายได้เพิ่มรายได้อ่ะพูดถึงเลยดิจิทัลวอลเล็ตฮะเมื่อวานนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาแถลงวันนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของการขยายโอกาสให้ความรู้เกษตรกรเรื่องของผลผลิตต่อไร่เพราะว่าพืชหลายๆชนิดเนี่ยเป็นที่ต้องการในต่างประเทศก็อยากจะเพิ่มผลผลิตและเพิ่มการส่งออกไปรวมถึงภาคการท่องเที่ยวที่ฟรีวีซ่าคนจีนคาซัคสถานไต้หวันและอินเดีย
จริง ค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าอันนี้นับด้วย
เอาเป็นผลงานใช่ฮะ
เออแต่มันเป็นการแถลงผ่านผู้สื่อข่าวผ่านพิธีกรไม่ได้เปิดให้สื่อมวลชนซักถามไงเออก็เลยไม่ได้มีการจี้ถามแต่อย่างใดนะครับเอาด้านที่สามขยายโอกาสเปิดตลาดใหม่สินค้าเกษตรไปที่กลุ่มแอฟริกากลุ่มตะวันออกกลางแล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการต่อเนื่องเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับมีการก่อสร้างจากกรุงเทพถึงโคราชแล้วก็มีสิบสี่สัญญาสิบสี่ผู้รับเหมาแล้วเดี๋ยวจะมีการต่อโครงการตั้งแต่โคราชถึงขอนแก่นขอนแก่นไปหนองคายแล้วหนองคายข้ามไปฝั่งลาวซึ่งลาวเขามีเส้นทางรถไฟเชื่อมไปทางประเทศจีนด้วยนะครับด้านที่สี่การแก้ไขปัญหาอย่างหลักเลยก็คือแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมทำงานร่วมกันกับตำรวจกวาดล้างให้เด็ดขาดในช่วงสองเดือนที่ผ่านมายังมีคนโทรมาไหม
อ๋อ อืม
มีนะพี่บอลเนี่ยโทรมาตลอดเลยอ่ะก็หวังว่ามันจะบรรเทาลงแล้วขุดรากถอนโคนไปได้นะไปไล่ปิดบัญชีม้าเอาเข้าจริงนะถ้าทำได้จะดีมากทุกวันนี้บัญชีม้าที่เอาตังค์พี่บอลพี่กิ้งไปมันยังลอยนวลอยู่เลย
นี่ เออ ยังไม่ได้รับการจับกุมและพวกมันก็ยังหลอกคนอื่นต่อไปอยู่เลยค่ะ
เออและหากเป็นคดีใหญ่ก็จะมีการประสาน ดี เอส ไอ เป็นคดีพิเศษให้ปปงเข้าไปยึดทรัพย์แล้วก็ตัดต้นต่อส่วนปัญหายาเสพติดนายกบอกว่าเป็นวาระระดับชาติเลยโดยเฉพาะการยึดทรัพย์เนี่ยยังช้าอยู่ช้ามากเลยแล้วคนค้ายาเนี่ยนายกนิดบอกว่าเขาไม่ได้กลัวติดคุกนะ
อืม
เขากลัวโดนยึดทรัพย์เพราะถ้าเกิดติดคุกแต่ทรัพย์ยังอยู่อ่ะเดี๋ยวออกมาได้ใช้
ฮะ
ใช้เงินต่อ
เออแต่เขากลัวการยึดทรัพย์ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องไปเร่งรัดการยึดทรัพย์พวกค้ายาเอามาให้หมดไม่ต้องให้มีเหลือสักแดงเดียวด้านที่ห้าด้านสุดท้ายลดความเหลื่อมล้ำนะครับคุณผู้ชมทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำด้านไหนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะระบุเอาไว้ก็มีการตั้งคณะกรรมการมาแล้วกำหนดไทม์ไลน์ก็มีการพูดไปถึงเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะครับว่าน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกของรัฐบาลที่จะยื่นเข้าสภาต้นเดือนธันวาคมนี้แล้วก็มีเรื่องของสุราชุมชนเรื่องการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจ ซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมก็มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเรื่องสภากำลังว่าต้องลดตรงไหนยังไงได้บ้างนายกนิดเนี่ยเปิดเผยด้วยนะครับว่าหกสิบวันที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะหรือไม่จริงๆเนี่ยนายกบอกว่าอาสาเข้ามาทำงานจุดนี้ไม่มีสิทธิ์บ่นว่าเหนื่อยนะเพราะว่าท่านเนี่ยประกาศตั้งแต่วันสาบานตนเลยว่าไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแต่ว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือเวลามันไม่พอเวลาไม่พอทุกอย่างรัฐบาลก็ขับเคลื่อนไม่ทันนะครับแต่ว่าก็จะพยายามเข็นงานออกไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ครับ
สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหม
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาสาเข้ามาทำงาน
อืม
นะครับไม่มีสิทธิ์บอกว่าเหนื่อยไม่มีสิทธิ์บอกอะไรแต่ว่า
ครับ
อุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือ เวลาไม่พอ เวลาไม่พอทุกอย่าง
ครับ
เวลาไม่พอในการทำงานเวลาไม่พอในการนอน นะครับเพราะต้องมีการพูดคุยต้องมีการทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ
คือเวลาที่มีคนบอกว่าอยากให้หนึ่งวันมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
อันนี้อันอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมแถลงเอาไว้เมื่อวานนี้ประชาชนในพื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยได้ดูนะครับการแถลงของนายกนิดก็มี reaction มีปฏิกิริยาออกมาเราไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนหน่อยอย่างในพื้นที่ของนครราชสีมาส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่พอใจกับผลงานรัฐบาลในรอบสองเดือนนะเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นแบบรู้สึกได้อะมันยังเหมือนเดิมอะทรงๆสุดๆยังไงก็ไม่รู้แก๊สหุงต้มน้ำตาลทรายขึ้นราคาชาวบ้านบอกว่าใช่ค่าไฟน่ะลดลดไปจึงหนึ่ง
อืม เออ ค่ะ
ลดมาหลักสตางค์แต่ว่าไอ้ของพวกแก๊สหุงต้มน้ำตาลทรายเนี่ยมันขึ้นหลักหลายบาทนะเพราะนั้นค่าไฟลดเนี่ยแทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อค่าครองชีพเลยแล้วนโยบายพักชำระหนี้เกษตรกรโดยกำหนดเงื่อนไขว่าวงเงินกู้ไม่เกินคนละ
ขึ้นเป็นบาทอ่ะ เออ
สามแสน บาทบอกว่ามีเกษตรกรอยู่หยิบมือเดียวที่พักหนี้ได้เพราะส่วนใหญ่หนี้เกิน สามแสน กันหมดเลยอ่ะก็เท่ากับว่าเข้าโครงการไม่ได้ไง
จริง ค่ะ
เออเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นก็ออกมาบอกนะครับว่ารัฐบาลบริหารสองเดือนช่วยเหลือชาวนาตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วได้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งน่าจะดีขึ้นเยอะแต่สุดท้ายกลับสู้รัฐบาลที่มาจากคอสอชอไม่ได้เลย
เหรอฮะ
โอ้
หลายโครงการยังห่างไกลกันเยอะแล้วก็ทำงาน
นี่แสดงว่าเขาชอบลุงตู่ใช่ไหม
คือเขาคิดว่ามันจะดีกว่าลุงตู่
ใช่เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้คือ
โอ
เอางี้เขา
ใช่
้
คิดมันจะดีกว่าลุงตู่บางบางคนบอกว่าก็ไม่ได้ชอบมากนักหรอกแต่คิดว่าจะดีกว่าลุงตู่แต่พอมาทำจริงปุ๊บเอาลุงตู่ดีกว่าเฉย
เอาคิดถึงลุงตู่เฉย
เออผลงานลุงตู่เนี่ยรวดเร็วกว่าแล้วรัฐบาลชุดนี้เนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือชาวนาล่าช้ากว่ารัฐบาลชุดที่แล้วอันนี้เป็นความเห็นของชาวนานะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้ความคืบหน้าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจะออกมากู้หน้าได้ไหมในช่วงสองเดือน
ค่ะ
อืม
อุ้ย
ฝ่ายค้านน่ะที่ไม่ใช่ก้าวไกลก้าว
ค่ะ
เออ
ไกลไม่รู้ทำอะไรอยู่ฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์เขาให้สามเต็มสิบ
เออ
แล้วโอ้โห
สามคะแนนเต็ม
โอ้โห
โอ้
สิบ
เท่ากับสอบไม่ผ่านนะ
โห
สอบตกแล้วฮะและสามคะแนนที่ให้นะนับไล่ทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนนคะแนนแรกเนี่ยเดินทางเก่ง
เออ อืม
เดินคะแนนหนึ่งเที่ยวเก่ง
อ๋อ เออ ไปไหนมาไหนเต็มเลย
คะแนนที่สองไหว้สวย
เอาไว้สวยค่ะ
เออ
คะแนนที่สามรวยถุงเท้า
เอาถุงเท้า
ถุงเท้าสวย
เอาแล้วเรื่องการทำงงทำงาน
ไม่มีคะแนน
โธ่
ไม่มีคะแนนให้นี่ประชาธิปัตย์เขาฝากเอาไว้ให้กับรัฐบาลได้คิดนะฮะ
เออ